มันมาบอกอัน68นึงหันกระดาษ
โอ
ครับ
้
โอ
ว่าสิบอก
โอ้น่า
้
อยู่
เสียดายเนาะ
ว่าเลขยายมีอยู่ก็เลยบ่เว้านะเลย
อ่าครับผม
ก่อน
ค่ะ
อืม
โอ
ครับ
้
บ้านนี้ มันมางวดนี้มันเคยมาบางนี่เคยขึ้นมาแต่เหวนี่เหวนี่
ครับผม
ค่ะ
ขึ้นมาแล้ว พาเด็กน้อยมาสามคนบอกคือขี่ดื้อแท้เด็กน้อยซุมนี่ว่าซั่น
ครับ
เอามันมานำผมได้ไงว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับ
มาอย่าให้มันดื้อหลายว่าซั่นมันลวงเฮียนลวงสั้นตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
มาดีคือมาหลายเนาะว่าซั่นบอกกับมันมาบอกกันเก่าล่ะว่าซั่น
โอ
อ้ืม
ครับ
มีคู่เดียว7227เด้อตาว่าซั่นว่า
เพิ่น เพิ่นตะโกนบอกฮ้องบอกหรือบอกจังได
โอ้ยมายืนบอกเลยล่ะมันมาจังไดก็มายืนบอกเลย
ไม่ โอ้มายืนบอก ครับ
อืม
มันมาขอกินน้ำแดงนี่ปีนี้ว่าได้กิน
โอ
คู่ปี้ให้กินคู่ปี
ครับตา
คันกินแล้วมันสิถืออยู่สองงวดสามงวดของมัน
ครับผม
เดี๋ยวให้มันถือก่อนนะซั่นบอกมัน
อืม ครับ
เลยว่าได้กินแน่นอนคันแม่นนะซั่นแต่ว่าสิมีผู้ซื้อบ่ว่าซั่นบอก
อืม
ครับ
กับหลาน หลานเขาก็เซาซื้อคือกัน
อืม
ครับผม
ก็เลยบอกยายของเจ้าได้หยังโอ้ยเขามาบอก7227ตัวเดียวละยายเลขล่าง
ครับ
บนบนเด้
ค่ะ
บอก
เพิ่นเน้นว่าล่างบ่ครับ
เน้นล่างอย่างเดียว
ครับผม
มีคู่เดียวเท่านี้ล่ะ
โอ้ครับ บรรยากาศสวนยางของคุณตาเด้อครับพี่น้อง ครับ
ค่ะ
ช่วงดึกบ่ครับคุณตาที่เพิ่น
ห้วยคนเงึดสงัดแล้วมันจังมายามใดก็ได้คนนอน
ครับ
อืม
แล้วก็บางเที่ยคนไปตัดยางหมดเดี๋ยวแต่ข่อยผู้เดียวก็
ครับเพิ่นอายุประมาณจักปีครับ
ห้วยมันก็สิ
คนประมาณ
50 60แล้วล่ะ
โอ้ครับ
โอ้
มันเขา
ผู้ที่เพิ่นมาบอกเนาะคุณตา
เคยเฝ้าอยู่นี่
ครับ
นี่ดงนี่มันเป็นดงเหวเด้เป็นห้อมผีอยู่ทั้งนั้
โอ้
โอ
น
้
พระก็อยู่หั่นก็มี
เป็นดงเหวเป็นห้อมผีอยู่
พระมา ปรากฏเอาเลขคู่ปีนั่นล่ะ
ครับ
เดือน4เดือน5นี่
แสดงว่าภูมิตรงนี้ก็
ห้วยดีอยู่เด้
แห้งดีอยุ่นบ่ตา
พระอ่อนแอมาอยู่บ่ได้นี่
ครับผม
อยู่นี่
สมัยตะกี้เป็นหยังก็ตาบ้างนี่
เป็นเหว
เป็นเหว
ก็ยังเป็นท้องเหวคือเก่าล่ะอยู่
เป็นห้อมเหว ครับ
ไผจะยังก็บ่ได้ดอก
อืม ครับผม
มันเป็นพระลานหินเป็นหยังอยู่หั่น
โอ้ครับผม
พุ่นละลงไปดงลงไปบันบ่อพุ่นเป็นห้วยเป็นร่อง
เพิ่นมาว่าเพิ่นจะกินน้ำแดงบ่ตา
อยากคู่ปีแต่ว่าย่าบ่เลี้ยงปีนี้
โอ้ ครับ
โอ้
ปีกายปีใหม่แล้วย่าหยุดน่ะยางแล้วจังเลี้ยง
เฮ้ ครับ
บ้านนี้คันเราเลี้ยงแล้วเราก็เว้าเองแล้วมันก็มา
ครับผม
มาแล้วก็บอกคู่ปีปีกายนี่ก็ถือของมันอยู่
ไอ้งวดที่แล้วนี่เพิ่นได้มาบอกบ่ตา
มางวดก่อนบอก 68
ที่ 68มันบอกเพิ่นบอกตัวเดียวเลยบ่ครับ
โอ้น่าเสียดายเนาะ
โอ้ครับ
อืม
คอยว่าสิเว้าอยู่หั่น
ครับผม
คอยยันไปสวนกับเลขยายก็เลยว่าเอาฟังยายว่า มันเป็นตัวกันโอ้ยตัวตรงได้ว่าสิบอกเพิ่นว่าจังซี่ล่ะเลย
อื
ครับผม
บ่กล้าเว้า
ม
โอ้ครับ
ค่ะ
ของคุณยายเพิ่นก็ให้68นี่ครับตาครับเป็นตัวร่อง
เออเพิ่นว่าเป็นเรื่องตัวรองนะ
ครับผมโอ้ขายคุณตา
เรื่องตัวกัน
คุณตายำมาเอาไปน้ำในเด้อว่าสั่นผีเพิ่นมาบอก68จะได้เด่นอีกคู่นึงเนาะตาเนาะ
โอ้
ว่าสิเว้าอยู่ยัน
โอ้เป็นตาเสียดายเนาะ
ครับ
แนวมันทายจังซี่ล่ะเลยบ่กล้าเว้าหั่นนะ
โอ้
ค่ะ
เหมือนก่อน
ครับผม
อืม
เออ
ครับ
ตาบ่ย้านบ่จ้ะ
บ่เด้เฮียนนี่ไผมาอยู่บ่ได้เด้
ครับ
จ้ะ
แต่กี้มันอยู่เทิงเฮียนนี่
โอ
โอ้
ปลูกเฮียนก็ได้ขอเขาพุ่นเด้นี่
้ เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นบ่ครับ
มีเมียมีหยังเหมือนล่ะตะกี้เขาอยู่ข้างใต้คนชาวไร่ชาวนาหลายเขาเลยขึ้นมาพี่
โอ้ ครับผม้
โอ
อืม
เนาะ
เขาอยู่แต่มาล่างพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่พุ่นล่ะ
โอ้เป็น
ให้ได้โชคให้ได้ถูกน้ำเพิ่นได้อตาเด้อครับบ่ยากดอกครับจะได้มาถวายจะหยังเพิ่น
เขาอยู่ผู้ดูใหญ่
แม่นค่ะ
เนาะครับผม
เออก็บ่ยากเขาก็
จน ขนคิงลุกเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฟังตาเว้าแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นว่า7227ตัวเดียวบ่ครับ
เออมีคู่เดียว
คู่เดียวกลับน้ำมันบ่ครับ
เออ
อืม
เออเรียกล่าง
ครับ7227เด้อพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา โอ้
งวดมาบอก761นั่นโอ้ยคันคอยเล่นเลขคือเก่าหมดก็บ่เล่นพ่อ
ครับ ครับ แต่เก่าวังนี่เป็นข้องบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ยนั่นน่ะห้วยมันป่ามันยังเป็นป่าตรงดีอยู่มันสิไป
ตา โอ้
ค่ะ
ต้องได้
นี่ครับทีของตาเพิ่นครับปลาสวนยาง ครับเพิ่นว่าพุ่มแห้งเด้อครับพี่น้อง
ผู้แห้งพระคันบ่เก่งก็มาเอาเลขนี่ก็โอ้ยได้หอบหนีคืนเลยล่ะ
ครับผม
โอ
ครับ
้
ครับผม
ปีกายนี่ ตรงเขาชาวบ้านเล่าลงที่พระพุ่นมาอยู่คอยเปิดเพลงแห้งเนาะ
ครับ
เราว่าจะเปิดเชียงแสงแห้งหลายเขาสั้นมาเลยหัวบ่จักว่าไผไปอยู่นี่เด้อวะ
ครับผม
อืม
บ้านในซุ่มนี่ไปกวนเล่ามาให้อยู่เล่าเฮ็ดหยังผิดบ่นี่เราต้องมีแนวผิดเขา
ครับ
ผีนั่นบ่ตา
เออ
โอ้
อืม
เขาไล่เล่าหนีเลย
ครับ
บอกกันพุ่มพั่มพุ่มพั่มคือคนเฮาเว้านี่ไล่หนีก็ได้บ่เห็นตัว
อืม
เราว่า
เพิ่นมาให้ตานี่จักงวดแล้วครับ
โอ้ปีนี้ ให้761งวดนั้นเข้า
ของปีที่แล้วมันบ่ตา761อ่ะของปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วมา
ครับ
งวดต่อมานี่มันดอก85บ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันว่า55กับ85ก็เลยบอกคู่เดียว
อ
อื
งวด
มครับผม
ม
ครับ
นี่ล่ะงวดที่3
ก็เป็นเพิ่นผู้เดียวผู้นี้มันบ่
ปีหนึ่งงวดแรกเลยล่ะ
งวดที่
ปี
โอ้เพิ่งเพิ่งงวดแรกมันบ่ค่ะตา
ผ่านมา68
เพิ่ง
นี่
ครับ
งวดแรกปีนี้
โอ้ยเข้าในแม่เนาะ
จังหวัดน่ะ
บ่งวดที่ผ่านมาไอ้งวดนี้งวดที่สองแล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้68
โอ้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่มีไผซื้อก็เลยบ่ได้เลี้ยง
อืม
บ่
น้ำแดง
เออ
โอ้ถูกในแม่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เราเคยมาคุปี
งวด เนาะครับตา
เออ
งวดนี้ถ้าได้โชคน้ำเพิ่นโอ้จะได้มาถวายเพิ่นครับ
ปลูกเฮียนปลูกหยังนี่เขาให้เขาเจ้ามาตัดยางให้มานอนบ่ได้ว่า
ครับ
นั่นอันนี้โอ้ยบ่เว้าแน่เนาะ
เพิ่นมาเป็นตาย้านบ่ตาหรือเพิ่นมาแบบ
บ่มาธรรมดาเฮาแต่คนมันขุนทิ้งลูกอีก
ครับ อ่าครับผม
อืม
เพิ่นก็
ค่อยลุกเลยเด้มขึ้นว่านี่
ครับผม
ประมาณตีหนึ่งเนี่ยมันมาแล้วก็ลุกเลยเปิดเพลงฟังไปเลยย่านเจ้าของเหลอไหลไปทั่วนะความคิด
ครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็บ่เฮ็ดดังให้ดอก
อืม ครับ
ดีอยู่
ค่ะ
นั่นเฮียนมื้อนี้มันสินอนได้คันเฮ็ดผิดเขาคงนี่อยู่บ่ได้
โอ้ ครับผม
หนึ่งรถไถมาตอนไหนบ่เขาได้มาไถยังไดรถแทรกเตอร์มาก็ตายอยู่นี่เฮ็ดทาง
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดโค
โอ้
ดันป่ามา
เพิ่นก็มาดึกสงัดนี่เพิ่นมาเพิ่นก็บอกเลยแม่นบ่
โอ้
มาบอกเลยมาเลี้ยงเดียวห้รอรถ
โอ เพิ่นก็บอกเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวเล่นบ่
ก็ฮู้ว่า เล่นเลขอยู่มาบอกปีก่อนนี่ ปีใดมันออก94นั่นน่ะเลขเบิ่งเอาแม่ 94เลข้ลาง
โอ ครับ
ส่วนมากสิเป็นลางเพิ่นนี่มาบอก
อืม
ครับ
ค่ะ
คือเพิ่นเน้นเลยบอกตาว่าล่างเด้อ72นี่หรือจังได
บอกซั่นเลยล่ะ
ครับ7227ล่างเด้อนี่บ่ครับ
บอกที่ล่ะ
โอ้เอาพี่น้องครับ ครับ
งวด38 83นั่นก็เลขมันสิออกตัวเก่าเราว่า
ครับ
เอาตัว
อืม
อืม
เก่าตัวไหนแล้ว ว่าตัวเก่าบ่จักบ่เปิดเบิ่งเป็นหยังมันมีตัวสมุดเลขว่าซั่น
เพิ่นอยู่นี่ติครับตาเพิ่นอยู่นี่บ่ผี
อืม
อยู่
ผีเพิ่นเป็นผีหยังก็ผีไอ้
ผีให้ผีหน้าผีนะ
ผีให้ผีหน้าโอ
อืม
้ครับผม
ข้ามคูนของเฮานี่ล่ะ
อืมอืม เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาไว้
ตาเพิ่นว่าครับ ที่ตรงนี้แห้งครับผม
แห้งพระ
เป็นคลองเป็นพระลานหินตะกอนครับ
เจ้าที่แห้งเนาะ
พระบ่เก่งอยู่ได้ดอก
อ่าครับผม
พระมาเอาเลี้ยอยู่แต่ว่าได้ทีละคืนสองคืน
ผีให้ผีหน้ามาให้ตาเพิ่นแล้วหลายงวดปีที่แล้วก็ได้หลายงวดครับปีนี้งวดที่ผ่านมาก็68เอาตาเนาะเพิ่นว่าเพิ่น
ค่ะ เพิ่งเป็นงวดแรกอันนี้งวดสอง
งวดแรก
งวดสอง
เนาะค่ะ
งานนี้งวดสอง
ค่ะ
ครับ
ขันบนเขาก็บอกเขาบนล่างเขาบอกกันล่างรถเขามา
พิ ครับ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับใช้วิจารณ์เนาะครับตาเนาะ
ดอก
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันเขามีนะก็สิเว้า
อ่าครับ
ค่ะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดได้แล้วเนาะค่ะตาเนาะค่ะ
นั่นดอก
โปรดใช้วิจารณญาณด้วยครับผมกับเพิ่นบอก7227ล่างเนาะตาเนาะ
เฮา ค่ะ
ล่างบน
ค่ะ
ครับ
บนเนี่ย
ก็ขอบคุณคุณตาเด้อครับคุณตาเพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟังครับเพิ่นว่ากะผีให้ผีหน้า
ค่ะ
มาบอกหลายงวดปีที่แล้วก็หลายงวดครับปีนี้ต้นปีเพิ่นก็ให้68งวดที่แล้ว
ค่ะ
ตะกี้โอ้ย
เอา
มันมาบอกยามใดก็ซื้ออยู่ได้เทื่อละ5,000 6,000 อยู่
โอ้ครับ
ลูกหลานมาสงกรานต์จังซี่
ค่ะ
ครับ
ก็ถือกระบอกก็ลูกหลานเอาไปใช้บ่ได้ใช้จักบาทก็เลยบ่
ครับผม
ค่ะ
รับไร
เนาะ
<laughs>
ครับคุณตา
ค่ะ
จังไดครับงวดนี้ถ้าได้โชคน้ำเพิ่นก็จะได้มาถวายให้เพิ่นเนาะคุณตา
ค่ะ
บ่ได้ยาก
เนาะเพิ่นอยาก ได้หยังแหน่ก็ครับคุณตา
มีตั้งแต่น้ำแดงเท่านั้น
โอ
น้ำแดงบ่ครับ
ล่ะบ่หยังดอก
้ ค่ะ
อืมครับผม
เขาเคยกิน มีเท่านั้น
ค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณคุณตาครับผมครับ
ค่ะ
โชคดี
ค่ะ
ผม
โชคดี
ขอบคุณคุณตาเด้อค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอโชคดี
เอาบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะสำหรับตัวเลขของคุณตาเนาะค่ะเนาะคุณตาก็ได้บอกว่า7227ล่างเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูกะขอขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่17มกราคม65เนาะค่ะพบพอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ